สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องเอกครับ วันนี้ลุงเอกโชว์หวยนะครับ วันนี้ซื้อของหมดเยอะเลยนะครับ ลงทุนเองขายเองนะครับ ไม่ไม่ใช้ระบบ เอ่อ แฟรนไชส์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ขายเองได้กำไรเอง เงินอยู่ในกระเป๋านี้นะครับ ทั้งค่ากินค่าใช้ค่าน้ำค่าไฟ ค่าช่วยงานลูกไปโรงเรียน ไม่เคยนับครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้กำไรหรือไม่ได้กำไรนะครับ เพราะว่าได้เงินมาก็ใส่กระเป๋าอย่างเดียว ถ้ามีรายจ่ายก็จ่ายอย่างเดียวครับ วันนี้ก็มีรายจ่ายอะไรบ้างครับช่วงเช้าเนี่ยเมื่อกี้รถรถน้ำมันไปแล้วครับ จ่ายค่าน้ำมันนี่ครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ มีสิบสองสี แล้วก็นี่ นมแลคตาซอยครับ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้เช่นกันรถเหล้าก็เพิ่งมาส่งแล้วครับเมื่อกี้ ลุงเอกก็จะทำการฉีกนะครับ คละเคล้ากันไปนะครับ ในลังก็ทยอยฉีกฉีกเรื่อยๆนะครับนี่ นี่ครับ ทยอยฉีกเรื่อยๆเพราะว่าถ้าให้ลูกค้าฉีกเองมันจะขาดตามนี่ตามนี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เสียดายนะครับ ยิ่งกำไรน้อยๆอยู่ด้วย นี่ครับ ลุงเอกนี่ก็จะทำการฉีกให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ามาก็จะได้หยิบเอาแบบสะดวกสะดวกง่ายๆ สบายๆ จะให้ให้ลุงเอกทำ ซื้อของบริษัทมาทำแบบนั้นแบบนี้ ลงทุนร่วมกับบริษัทอะไรยังไงคงไม่ดีกว่าครับ ได้น้อยได้มากได้อะไรก็ ช่วยเหลือตัวเองนะครับ วันนี้ก็คงจะต้องนั่งฉีกน้ำยาปรับผ้านุ่ม ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมด ต้องยอมรับว่าวันนี้ร้อนจริงๆ ร้อนมาก วันนี้วันที่หกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าโอ้สองห้าหกหก ทีมงานก็ กระจัดกระจายไปทำงานกันหมดแล้วครับ จะเจอกันอีกทีก็ช่วงเย็นๆนะครับห้าโมงเย็นหกโมงเย็นหลังเลิกงานนะครับ อาชีพพ่อค้าโชห่วยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าแต่ละวันนับสต็อกนับอะไรไหมนับสต็อกสินค้านับเงินนับอะไรไหมไม่เคยนับครับ วันนี้ขายได้เท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่อะไรไม่เคยนับครับ ได้น้อยได้มากเนี่ยไม่เคยคิด อาศัยว่าขอให้มีเงินใช้จ่ายแต่ละวันไม่ช็อต ไม่เดือดร้อนไม่อะไรมากก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ ขอแค่ให้ลูกมีเงินไปโรงเรียน ขอแค่ให้ลูก ตั้งใจเรียน มีเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ลูกแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเอกเอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ